ไว้แทน มะนาวได้ มีรสชาติเปรี้ยว นี่เป็นมะเขือเปราะ เอาไว้ใส่ ป่นปลาทู ปุ๋ยชีวภาพครับ นี่เขาเรียกว่าต้นใบกระเพรา เอาไว้ใส่กระเพรา ยามทำกับข้าว นี่พริก
พืชผักสวนครัวคุณก็ปลูกได้ตามพื้นที่
เอาไว้ใส่ ตำหมักหุ่ง
ว่าง
เอาไว้ใส่ส้มตำ
รอบบ้านคุณนะครับ
และ
เพียงแค่คุณเอาใจใส่
กับข้าว ส่วนประกอบของกับข้าวต่างๆ
แล้วก็รดน้ำให้มัน
นี่คือต้นถั่วขอชอบเลื้อยขึ้นไปในที่สูง
ทุกวัน ใส่ปุ๋ยพรวนดิน
ในช่วงฤดูฝน
ผลผลิตก็ที่จะได้ก็คือ ส่วนประกอบของอาหาร
เอาไว้กินเม็ดมันนะครับต้มกินเม็ดมันอร่อยมาก
ที่บ้านคุณ พืชผักสวนครัวคุณก็ปลูกได้ตามพื้นที่
ต้นถั่วขอมันชอบเลื้อยขึ้นไปในที่สูง
ว่าง รอบบ้านคุณนะครับ เพียงแค่คุณเอาใจใส่
เราก็แค่ทำนั่งร้านให้มัน
แล้วก็รดน้ำให้มัน ทุกวัน ใส่ปุ๋ยพรวนดิน
เลื้อยขึ้นไป
ผลผลิตก็
เลื้อยขึ้นไป
ที่จะได้ก็คือ ส่วนประกอบของอาหารในช่วงที่บ้านคุณตักไปรดมัน
แล้วเก็บผลผลิต ที่มัน ให้ผล
และโตเต็มวัยงอกงามเหมือนปุ๋ย
มันก็จะนี่เป็นตำลึง
ที่คุณภาพดีเยี่ยม
อาหารที่ขึ้นตามริมรั้ว กระถินริมรั้ว ไว้กินกับลาบ ก้อยส้มตำร้านที่เราสามารถทำเองได้โดยใช้ เศษกิ่งไม้เลื้อยครับเป็น ตาข่าย ออกแบบให้มันสวยๆแล้วให้เราผักที่เป็นไม้เลื้อยเลื้อยขึ้นไปเก็บกินได้สบาย
เก็บไว้กิน ได้ ในช่วงที่คุณต้องการมันทำวัตถุดิบ
ในช่วงหน้าฝน
เรามาดูวิธีการ
ดูปุ๋ยชีวภาพนะครับ
ลดการพังทลายของหน้าดิน
ที่โอ่งมังกร
โดยการปลูก ต้นมะขามนี่เราหมักเอาไว้ หนึ่งสัปดาห์ ก็จะได้ชีวภาพที่ ดี
กล้าต้นพริกนะครับ
รากมัน
เราเพาะเอาไว้
หยั่งเข้าไปลึก
เดี๋ยวฤดูฝน
ทำให้หน้าดิน
ถึงพอถึงฤดูฝนเราก็จะไปปลูก
มันไม่พังทลาย ได้ในอนาคต
ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน
คุณก็สามารถปลูกได้นะครับในส่วนที่ต้องการ
ใกล้ๆต้นฝน
ให้ดิน
เดี๋ยวก็
แข็งแรง
ดินก็จะชุ่มชื้นปลูกได้สบาย แล้วรอบๆบางพื้นที่เราก็ เราก็ควรปลูกไม้ยืนต้นเอาไว้ใช้สอยในอนาคต ต้นกล้วย เอาไว้ใช้ สอยกินผลและก็ใบมัน ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้มากมายอันนี้บ่อปลาดุก
ไม้บางชนิด
ฤดูแล้งอาจจะน้ำน้อยหน่อย
ยืนต้นตายได้
แต่ไม่เป็นไรฤดูฝนมันจะ
แต่ภายในบ่อ ก็สามารถ
ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เป็น
คืนชีพขึ้นมา
ถ้าคุณ ต้องการพืชผัก ไว้ใช้รับประทาน คุณควรใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดสวัสดีครับ ปลูกต้นไม้กันนะครับต้อง
ถ้าคุณ
บ้านนี้คุณ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชผักสมุนไพร
ไม้ยืนต้นอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย
ที่คุณสร้างเอง
แต่มันก็คุ้มค่า
ต่อการสร้างสรรค์ธรรมชาติให้กลับคืนมา เข้าครัวทำกับข้าวกัน ครับ เก็บวัตถุดิบกัน ผักพวกนี้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับเราไม่ต้องกลัวสารพิษที่มันจะตกค้าง